สวัสดีครับ จากสยามมิตรภาพเครื่องเย็นนะครับ วันนี้เราจัดส่ง ตู้แช่สามประตูของสยามอินเตอร์คูลนะครับ ร้านเราจะมีไฮดรอลิก
อ่ะประคองไว้นะ
ป้องกันการบุบ การมีปัญหาของตู้นะครับ
ไว้ถ้าเดินหน้าไป
มีการขนส่งอย่างดีครับผมโดย ทีมงานมืออาชีพครับ จัดส่งถึงลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยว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 
ต้องยกต้องยกต้องยก
อันหนึ่ง
ไม่อย่างมากครับ